เฮ้อเออเมื่อกี้มันเสียงอะไรกันนะ เจ้านายครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ ได้เลยอ่ะอ่ะอ่ะ
หวัดดี เจ้าบอลลูนบอย
นี่แกรู้จักชื่อฉันได้ไงเนี่ย
ฉันมาจากอนาคต และฉันก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับแก และร้านพิซซ่าแห่งนี้
เจ้านายครับ ใครก็ไม่รู้เนี่ย นั่นมันใครเหรอฮะ
หวัดดีเซน ไม่เจอกันสนานแล้วนะ
เฮ้ย เสียงนี้มันคุ้นๆนะ เฮ้ย หรือว่าไปไม่ได้นะ เฮ้ย นี่ เฮ้ย บอลลูนบอย ใครอยู่ข้างในนั้นอะผมไม่รู้ครับ รู้แค่ว่าเขา ออกตัวออกสีเขียวๆอะครับ ไม่ผิดแน่ เฮ้ย นั่นแกจริงด้วยเหรอสปริงแทรป
ใช่แล้วอะ นี่แก เรียกเจ้านายตัวเองอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็แกมันฆ่าเด็กๆนี่นา
ใช่
แล้ว โอ๊ย ฉันจะจัดการแก ฉันจะจัดการแกเจ้าสปริงแทรป ฉันขอสาบานเลย ว่าฉันจะจัดการแก ฉันบอกทุกคนไปแล้ว
แต่ฉันจะเป็นฝ่ายลงมือก่อน
เออเออ เออไม่ไหว มันแข็งแกร่งเกินไป โอ้ย นี่แสดงว่า พี่บอนนี่ที่อยู่อนาคตก็
แกสู้ฉันไม่ได้หรอก
เออไม่ไหวเออ เออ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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ้าบอลลูนบอย เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาเอาเฮ้ย เอา เฮ้ยบอลลูนบอย เอ้าทำไมไม่ได้ยินเลย เอ้า อ้าวสวยแล้วไง อ้าว นี่กุญแจอะไรเนี่ย เฮ้ย กุญแจอะไรไม่รู้ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยบอลลูนบอยเป็นไรเนี่ยตามฉันมา ตามฉันมา หวังว่าจะยังคงได้ยินนะ โอ้โห โอ้โห เละเลยแฮะ เฮ้ย สปริงแทรปมัน โอ้โห เฮ้ย บอนนี่เกิดอะไรขึ้นล่ะ เจ้านาย พวกมัน ไอตัวที่มันทำร้ายเจ้านายอ่ะ ทำไม มันทำร้ายบอลลูนบอย ทำไมบอลลูนบอย มาถึงทำให้บอลลูนบอยพูดไม่ได้เลยเหรอ ใช่แล้วครับ โอ้โห โถย เอาพี่แล้วพี่ไม้ เกิดอะไรขึ้นตรงแถวนี้หรือเปล่าพี่ไม้ โกตอนนั้นพี่เจอใครไม่รู้นะใส่ตัวสีเขียวๆอ่ะเห็นพูดว่าสปริงแท็บอะไรเนี่ย แล้วตอนนั้นมันกำลังจะเข้ามาใกล้พี่พี่ก็เลยฟันมันไปที่แขนมันอะโอ้โห ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหพี่รู้สึกเท่มากเลยโอ้โหไม่ต้องพูดก็ได้มั้งชมตัวเองเนี่ยโอ้ อะ โหแล้ว เราจะช่วยบอลลูนบอยยังไงดีอะบอนนี่ ก็ ผมก็ไม่รู้สินะครับ โถยมิน่าทำไมในอนาคตบอลลูนบอยถึงพูดไม่ได้ โถยทำไมกันนะ แล้วตอนนี้สปริงแท็บไปไหนแล้วเนี่ยโถ บอลลูนบอยเฝ้าเหตุการณ์ตรงนั้นไปก่อนอะโอ้โหเละเลยอะเฮ้ยเละเลย โอ้โหเละเลยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหสปริงแท็บ ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าเจ้านายเราทำได้ขนาดนี้เชียว โอ้โหเลเซอร์เหรอโอ้โหกลัวโอ้ทำไมมันไม่เฉือนเนื้อสปริงแท็บเป็นชิ้นๆหน้าไอ้เนี้ยโอ้โหไม่เข้าใจ เอาแล้วเราทำไงดีเนี่ยโอ้ย เฮ้ยยังไงเราก็ต้องติดอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะโอ้ยโอ้ยมีไฟไหมโอ้ยช่วยกันดับไฟหน่อยช่วยกันดับไฟ ดับไฟไฟก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วอะ เอ้ย โอ้ย <coughs> โอ้ย ทำไงดีเนี่ยเรา เฮ้ยเส้นอะไรเหรอครับ คือตอนตัวน้องในอดีตอะเหมือนเคยคุยกับพี่อยู่ครั้งหนึ่งอะฮะคุยว่าอะไรเหรอครับ คุยว่า ตอนเขาจะแปลงร่างเป็นคนอะเขาบอกว่าเขาจะทิ้งกุญแจไว้สักแห่งหนึ่งในร้านเนี่ย น้องน่าจะหามันเจอเนอะ เข้าใจครับเดี๋ยวผมจะไปหามันนะ เออส่งใน screwdriver ลองใช้สแกนดิ ไม่รู้ว่าจับสิ่งผิดปกติได้เปล่าไหนดูดิ ชิบชิบชิบ ยังไม่มีอะไรชิบชิบชิบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีสิ่งปกติที่ ห้อง Parts and Service ฮะ ต้องไปดูฉันละไปดูฉันละโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเลือดพี่ไหมไหนดูสิเฮ้ย เสียบลาย เฮ้ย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 ทำไงดีเดี๋ยวเราเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย มันนี่ มันระเบิดช่วยด้วย ช่วยด้วยเซน พวกเรามาช่วยแล้ว เอ้ามาแล้วเฮ้ยเข้ากลุ่มแบบ เจ้านายครับเจ้านายไปสู้ฝั่งนู้นเถอะเดี๋ยวผมกับบอลลูนบอยจะสู้ฝั่งนี้เอง ได้เลย เจ้า animatronic แกเลือกผิดซะแล้วที่ต้องมาสู้กับฉันฮะย่าโอ้ผมพูดปุ๊บนี่หนีกันเลยนะ โอ้โหหนีกันเลย มาไหนๆก็ได้สู้กับพวกแกแล้วย่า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 ฮ่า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 ฝีมือยังเหมือนเดิมนะพวกแกเนี่ย ย่า เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมกันดิพี่ไม้มาช่วยกันหน่อยสิ ตัวใครตัวมันน้องอ้าวเฮ้ยไหนบอกมาช่วยกันไงไปเร็วโอ้โห เอาก็เอาเฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย โอ้โห อ่ะฝั่งนี้มันไปหนีไปอีกแล้วโหดาบเราก็จะพังซะแล้วด้วยสิโถย พี่ไม้อ่ะไม่ยอมช่วยอะไรผมเลย ขอโทษนะขอโทษพี่กลัวโอ้โหอยู่มา2 เดือน โอ้โหโถพี่ไม้อ่ะ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ เฮ้ย
ฉันสามารถฆ่าพวกนี้ได้ภายในพริบตาเดียว แล้วเป็นแก แกจะเลือกช่วยใครอ่ะ บอกไว้ก่อนนะ เลือกได้หนึ่งและต้องเสียหนึ่ง
โอ้โห ทำไงดีเนี่ยเรา ยังใช้แผนเดิมไหมดีไหมครับพี่ไม้ก็ดีนะ
ฮ่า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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมแกไม่เป็นไรเลยอะ
ก็ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นี่นา ฮ่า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  แล้วตกลง แกเลือกที่จะช่วยใครกันแน่
ฉัน ทำไงดีเนี่ยเรา พี่ไม้ว่าผมควรเลือกช่วยใครดี โดยหลักการของพี่แล้วนะ ถ้าเกิดจะเป็นพระเอกหล่อๆเท่ๆจริงๆนี่เขาจะต้องวิ่งไปช่วยไม่ใช่หรอไม่ใช่ให้เลือกตามที่คนร้ายมันขอนี่ อ้าวจริงด้วยโทษทีครับ อ่ะ ตกลงฉันเลือก จะได้ เลือกใครดีเนี่ย เดี๋ยว1 2 3 4 5 6เลือกใครดี ทำไงดีเนี่ยโอ้โห ลังเลแล้ว งั้นต้องใช้ปืนเยอะ เยอะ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 
อาวุธพันนั้นน่ะ มันไม่สามารถทำอะไรกับฉันได้แล้วล่ะตอนนี้
งั้นถ้าเกิดฉันฆ่าแกในอดีตล่ะ ถ้าเกิดฉันฆ่าแกตัวตนของแกในอดีตเนี่ยแกก็จะไม่มีตัวตนในอนาคต
อ๋อเหรอ งั้น ตอนนี้ฉันอยู่ได้ยังไงล่ะ
หมายความว่าไงอะ
ถ้าแก ฆ่าฉันสำเร็จนะ ฉันก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
จริงด้วยนี่ งั้นแสดงว่าเราทำไม่สำเร็จซึ่งน้องต้องทำสำเร็จสิ น้องคือด็อกเตอร์นะจำไว้ ทำไงดีนี่เรา เซนอย่าท้อนะจำไว้ ถึงมีอะไรก็ตาม ก็อย่าท้อนะ เซนเข้าใจไหม ครับ
ตกลงแกเลือกใครกันแน่ หรือจะให้ฉันฆ่าทั้งสองคนเลย
เอิมเอิมเซนเลือกดีๆด้วยล่ะ ผมไม่อยากเลือกเลยทำไมต้องเลือกด้วย งั้นก็